ความลำบากของประชาชนยังเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะฮะคุณสรันทรครับเราได้เห็นบรรยากาศของทั้งสสและสวลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนนะฮะวันนี้มีบรรยากาศของคุณครูคนหนึ่ง
ค่ะ
อาจเอ่ยชื่อครูหยุย
อืม
หลายๆคนก็จะรู้จักนะครับสววัลลภ ตังคณานุรักษ์แน่นอนครับทำงานใกล้ชิดกับคนยากคนจนคนด้อยโอกาสคนเร่ร่อนนะครับครั้งนี้ก็มีการรวบรวมสิ่งของต่างๆจากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะฮะและก็ลงพื้นที่ไปมอบของให้กับคนเร่ร่อนคนที่ด้อยโอกาสนี่นะครับไปสถานที่แบบนี้แหละคุณสรันทรนะต้องบอกว่ามันไม่น่าอยู่นะฮะแต่เขาก็ต้องอยู่กันให้ได้
อืม ใช่
เนื่องจากว่าคนเร่ร่อนคนด้อยโอกาสแบบนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือเช่นกันนะครับนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภาชื่อคณะยาวหน่อยนะฮะในฐานะประธานมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเนี่ยก็ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพของใช้จำเป็นแก่กลุ่มผู้ยากไร้ก่อนหน้านี้เราเห็นบรรยากาศนะของรถพุ่มพวง
ค่ะ
ก็มีของเยอะไปหมดห้อยตามรถนะฮะแล้วก็ไปมอบให้กับสถานที่ต่างๆสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับโดยเข้าไปครั้งนี้ก็บอกว่ามีพื้นที่ชุมชนเร่ร่อนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า ยังไม่เข้าถึงการบริการของรัฐนะฮะในส่วนของถุงยังชีพที่มอบให้คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับเป็นของใช้จำเป็นล่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นต่างๆข้าวสารน้ำมันพืชน้ำปลาปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขาดไม่ได้นะฮะณขณะนี้หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ที่มอบให้กับประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ
โดยคุณหยุยวัลลภเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ชุมชนเร่ร่อนก่อนหน้านี้ต่างก็เป็นกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือในระบบสวัสดิการของรัฐอยู่แล้วนะครับเมื่อเกิดโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้กลุ่มเปราะบางดังกล่าวนะครับก็ได้รับผลกระทบในการดำรงชีวิตค่อนข้างมากนะครับจากที่ลำบากอยู่แล้วก็ลำบากมากขึ้นในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมไปถึงในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มชุมชนที่เป็นหลักเป็นแหล่งเท่านั้นโดยกลุ่มชุมชนเร่ร่อนตามแนวตะเข็บก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือและการดูแลนะครับขณะนี้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนผลกระทบดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับจึงได้จัดทำถุงยังชีพขึ้นและแจกจ่ายไปยังกลุ่มเปราะบางดังกล่าวเพื่อเป็นการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนและที่สำคัญก็ไปให้ความรู้การป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า และความรู้ในการฉีดวัคซีนด้วยนะครับต่อมาอาจารย์วัลลภนะครับยังได้พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่ครั้งนี้
ค่ะ
ได้มีการสอบถามไปยังกลุ่มเปราะบางพบว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อันนี้น่าเป็นห่วงนะฮะเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีความรู้ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโดยบอกว่าหากเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพ
โถ อืม
ดังนั้นการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะฮะในการเข้ารับการฉีดวัคซีนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่กลุ่มบุคคลดังกล่าวเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับไปฟังบรรยากาศนะครับแล้วก็ครูหยุยวรบตังคณานุรักษ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสถานที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ความจริง โครงการรถปันสุขเนี่ยที่รถคันนี้วิ่งมาเนี่ยก็ทำร่วมกับกรรมาธิการสังคม อยู่แล้วในเบื้องต้น ตอนที่เรายกเรื่องโควิดขึ้นมาเนี่ยสมาชิกทุกคนในกรรมาธิการสังคมก็หนุนเข้ามาเต็มหมด ให้ทั้งทรัพย์สินให้ทั้งอุปกรณ์ให้ทั้งอาหารการกินเนี่ยจนมาถึงทุกวันนี้ได้ว่าผนวกกับชาวบ้านทั่วไปที่เขารู้เขาก็สนับสนุนเข้ามา งานมันเลยเดินได้ เราเราออกแทบทุกวัน นะครับ เอ่อเฉลี่ยก็ เดือนหนึ่งประมาณ สองพัน รายคิดดูประชากร สองพัน คนเนี่ยซึ่งซึ่งถือว่าหนักมากแต่ก็ต้องทำ กรรมาธิการก็ทราบตรงนี้ตลอดอันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือร่วมกันสมทบอันที่สองคือเราก็ไม่นิ่งนอนใจเราก็เห็นว่ากระทรวงที่ดูแลเองเช่นกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย เคยจะทำบ้างแต่เขาไปในชุมชนที่ในกรุงเทพซึ่งมีความพร้อมมาก เราก็บอกว่า มันต้องเปลี่ยนมาดูแลคนด้อยโอกาสมากขึ้น
แหมชุดที่ให้สัมภาษณ์นะคุณสรันทรตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้รักษาประตู
ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่ครูหยุยเป็นสนชเนี่ยหรือว่าเป็นสมาชิกวุฒิสภาการจัดการแข่งขันกีฬาครูหยุยจะรับประตูนะฮะวันนี้ใส่ชุดแบบแขนยาวมีถุงมือด้วยเพื่อเป็นการป้องกันโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นทั้งชุดลงพื้นที่ แล้วก็เป็นชุดลงสนามด้วยนะคะ